โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับบิ๊กแมตช์เป็นคู่ไหนไปไม่ได้ต้องไปที่เวลาตีสองตรงนะครับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากเยอรมันจะเปิดบ้านเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงจากฝรั่งเศสครับดอร์ทมุนด์รอบที่แล้วเอาชนะแอตมาดริดด้วยประตูรวม ห้าสี่ นะครับแต่ว่าผลงานในลีกเกมล่าสุด บุกแพ้ไลป์ซิกมา หนึ่งสี่ โอกาสจบ top four ยากนะครับเออร์ดินเตอร์ซิกไม่มีเซบาสเตียนอัลแลที่เจ็บแล้วก็ต้องเช็คสองแกนหลักก็คือมัตฮุมเมลกับดอนโยมาเล่นน่าจะลงไม่ได้นะครับประตูคืนนี้เป็นโคเบลเหมือนเดิมครับคู่เซนเตอร์ก็น่าจะมีชลอตเตอร์เบกลงแน่ๆนะครับแดนกลางเอมเรชานมาเซลซาบิเซอร์นะครับแนวรุกคาริมอเดเยบี้ยูเรนบรันเจดอนซานโชกองหน้าเป็นนิคาฟลูคุกนะครับแล้วก็มีมาโก้รอยส์ตัวเก่าเป็นตัวสอดแทรกครับในขณะที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงรอบที่แล้วเอาชนะบาร์เซโลนาประตูรวม หกสี่ นะครับล่าสุดการันตีการเป็นแชมป์ลีกเอิงไปแล้วนะครับหลุยส์เอนริเก้มาจัดเต็มในรายการนี้ตัวผู้เล่นค่อนข้างสมบูรณ์ด้วยนะครับมีตัวเจ็บแต่ก็ไม่ถึงกับเป็นแกนหลักครับดังนั้นคืนนี้ประตูดอนนารุมมาเกมรับฮาคิมี่มาควินยอสลูคัสเอนองเดสอย่างเงี้ยครับแดนกลางวิตินยาแนวรุกเนี่ยเพียบเลยนะครับอุสมันเดมเบเล่มาโกเซนซิโอบาโคล่าคริยันเอ็มบัปเป้นะครับไหนจะมีกอนซาโลรามอสกับโคโลมูนี่เป็นตัวสอดแทรกครับฤดูกาลที่แล้วก็เจอกันในรอบแบ่งกลุ่มเป็นปารีสเปิดบ้านชนะ สองศูนย์ นะครับบ้านดอร์ทมุนด์จบ หนึ่งหนึ่ง ครับคู่นี้ก่อนเกมใกล้เคียงสูสีนะครับส่วนหนึ่งน่าสนใจนะครับดอร์ทมุนด์ถ้ามัดฮูเมลลงได้ก็ยังพอแม่ประสบการณ์มาช่วยได้ครับแต่ถ้าลงไม่ได้ปัญหาใหญ่แน่ส่วนปารีสเนี่ยทำให้เห็นในรอบที่แล้วในการบุกไปอัดบาร์เซโลนามาแล้วนะครับดังนั้นเกมแบบนี้ไม่ง่ายสำหรับดอร์ทมุนด์ที่เกมรับมีปัญหาจริงๆนะครับดูแล้ววัดใจปารีสแซงต์แชร์กแมงดีกว่าครับยังไงจังหวะสวนกลับอันตรายครับเกมแบบนี้วัดใจปารีสไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็บุกชนะเลยครับให้เชียร์ปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย